โอ้ ไปไปไฟเดินหน้าเลย หุย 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 ไปไปเดินต่อเดินต่อเดินต่อ หุย เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ ก็ไม่มีใครนอกจากเรา เสียงอะไรนะ หรือว่าจะเป็น น้องจัสมินหรือเปล่าน้องจัสมินกลับมาแล้วเหรอ ก็ไม่นะน้องจัสมินก็เพิ่งออกไปนี่นา ใครนะ เฮ้ย เฮ้ย มาไงอะ ซอมบี้เหรอ เฮ้ย เอ้า ไหนบอกว่าซอมบี้หมดแล้ว ทำไมมันเข้ามาในบ้านเราได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้บุกบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวเราปิดประตูกันปิดประตูกัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้อยู่บ้านคนเดียวด้วยดิ ทำไงดีวะเนี่ย น้องจัสมินกับหมามีก็ไม่อยู่ไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย ตอนนี้นะมันบุกเข้ามาในบ้านแล้วแปลว่า นอกบ้านเนี่ยต้องมีเยอะแน่นอนเลยเพื่อนๆ โอเค ฮะ เดี๋ยวนี้คิดออกแล้ว เอางี้แล้วกัน ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วทางการไม่สามารถที่จะฆ่าและก็ปราบปรามซอมบี้ได้ งั้นมีวิธีเดียวคือต้องใช้ชีวิตร่วมกันกับซอมบี้งั้นเราต้องปลอมตัวเป็นซอมบี้ ตอนนี้เดดดี้ก็จะมาแต่งหน้าให้เป็นซอมบี้นะเพื่อนๆซอมบี้ก็จะได้จำเราไม่ได้ซอมบี้มันก็จะคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันเราก็จะใช้ชีวิตได้แบบปกติ โดยที่ไม่ต้องกลัวซอมบี้เลยมามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวดีขอยืม เครื่องสำอางของหมอมีก่อนแล้วกัน นี่นี่เดี๋ยวแต่งหน้ากัน เฮ้ย เดี๋ยวดีต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย ทาตาก่อนเลย อืม อืม อ๋อ ให้หน้ามันโทรมๆให้มันให้มันดูโทรมๆนะ ตาเริ่มคล้ำแล้ว เห็นไหม เริ่มเป็นซอมบี้หรือยัง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เด็ดดีก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะ แต่งหน้าเป็นซอมบี้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ว่าซอมบี้จะจำเราได้หรือเปล่า ไป ดูกัน ฟึเฮ้ย โอ้ยยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่ อยู่ไหม ยังอยู่ ซอมบี้มาแล้ว เฮ้ยได้ผลเลยน้องๆได้ผลได้ผลมันจำเด็ดดีไม่ได้เมื่อกี้เดินผ่านกับมัน สบายแล้วคราวนี้ วิธีนี้ใช้ได้วิธีนี้ใช้ได้ เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่านั่งนิ่งๆนะถ้านั่งนิ่งๆมันจะเหมือนคนเข้าใจไหมซอมบี้มันต้องอยู่นิ่งไม่ได้ มันต้องขยับเขยื้อนตลอดเวลา บางครั้งเด็ดดีก็รู้สึกกลัวตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เด็ดดีก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะน้องๆเดี๋ยวให้น้องจัสมินกับหมามีกลับมาจากที่ทำงานก่อนเดี๋ยวเด็ดดีจะบอกเคล็ดลับน้องจัสมินแล้วก็หมามีนะทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตอยู่กับซอมบี้ได้อย่าง แบบไม่ต้องกลัวอืม อย่าลืมนะ รอดู อี พี ต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องจัสมินกับหมามีมาเดี๋ยวเด็ดดีก็จะ ให้น้องจัสมินกับหมามีแต่งหน้าแบบนี้เลย แล้วเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย